รถนี้นะคะจะชวนมาล้างรถล้างรถกันนิดนึงนะคะขนาดแค่ยังไม่ได้ลงมือล้างเลยนะถึงก็ต้องมัดผมให้เรียบร้อยเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเตรียมที่จะล้างรถแล้วนะ มันจะต้องร้อนหนักมากนะคะอันนี้นะจะบอกว่าการล้างรถนะเป็นการที่ช่วยเผาผลาญแคลอรี่อย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับใครก็ตามนะอย่านั่งเฉยๆนะคะให้ลุกมาขยับเขยื้อนร่างกายนะไม่ว่าจะทำงานบ้านอะไรก็แล้วแต่นะคะจะซักผ้าถูบ้านนะคะหรือแม้กระทั่งการล้างรถในวันนี้ของเก๋นะคะเก๋ก็ถือว่ามันเป็นการที่จะช่วยเผาผลาญแคลอรี่อย่างหนึ่งนะคะเราก็จะได้ไขมันออกไปไวๆนะคะลีนได้ไวๆด้วยนะคะโหวันนี้แบบชุดเต็มมากนะคะนี่กินตลอดนะคะขนาดกำลังจะล้างรถนะยังต้องกินเลย <laughs> ยังไม่ได้ออกกำลังกายนะแต่รู้ว่าจะใช้พลังงานเยอะนะคะจะต้องเอาตัวชาเนี่ยที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันนะคะไปช่วยเบิร์นให้มันแบบเหงื่อออกเยอะๆเลยนะคะเก๋อยากให้ไขมันเก๋ออกมาไวๆเยอะๆเลยนะคะเตรียมตัวแล้วนะเดี๋ยวเราจะล้างรถกันแล้วนะคะทุกคนแบบนี้นะคะ อ่า ใครมีวิธีล้างรถแบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากบอกด้วยนะ แล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะกินชานะคะที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันแบบเก๋นะคะสามารถทักมาได้นะคะว่าสนใจชานะคะไงทักมานะคะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ